Leadership Tips by Slingshot Group อาหารสมองสำหรับผู้นำยุคใหม่ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง จากข้อมูลสถิติต่างๆ ที่เราได้ทำงานให้คำปรึกษาด้าน Leadership ให้กับผู้นำระดับสูงหลายคน พบข้อมูลที่น่าสนใจอย่างยิ่งคือ คนที่เป็นผู้นำนั้นจะไม่มีทางประสบความสำเร็จได้เลย หากเราขาดผู้ตามที่ดี และยิ่งในบริบทการทำงาน ไม่ว่าตำแหน่งเราจะสูงแค่ไหนก็ตาม เราก็ต้องมีเจ้านายเสมอ และมีโอกาสสูงที่ในการเริ่มต้นการทำงาน เราทุกคนต้องทำหน้าที่เป็นผู้ตาม ดังนั้นการทำหน้าที่ผู้ตามให้ประสบความสำเร็จ จำเป็นต้องเรียนรู้เคล็ดลับในการเป็นพนักงานที่ดีเยี่ยม เจ็ด ประการดังต่อไปนี้ หนึ่ง รู้จักแยกแยะระหว่างสิทธิกับหน้าที่ พนักงานทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็น จึงควรใช้สิทธินี้ให้เต็มที่ ไม่ใช่นิ่งๆ เฉยๆ ไม่ออกความเห็นอะไรเลย ในขณะเดียวกัน พนักงานทุกคนก็มีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามมติของที่ประชุมหรือนโยบายขององค์กร แม้ไม่เห็นด้วยหรือแนวทางนั้นอาจไม่สอดคล้องกับความคิดเห็นที่เสนอไปก็ตาม สอง จ้าง ห้าร้อย ทำ ห้าพัน ทำงานให้เกินความคาดหวัง ทำให้มากกว่าหน้าที่ที่กำหนดไว้ คนที่ไม่ประสบความสำเร็จมักคิดว่า ได้เงินแค่ไหน ก็ทำแค่นั้น ทำมากๆ ก็ไม่ได้อะไรเพิ่ม ทำไปทำไม ส่วนคนที่ประสบความสำเร็จจะคิดตรงกันข้ามเพื่อให้มีความก้าวหน้า พยายามหาโอกาสขันอาสางานใหม่ๆที่ยังไม่มีใครรับผิดชอบ โดยไม่ต้องรอให้ร้องขอ หากเรากลัวล้มเหลวให้คิดซะว่า นี่จะเป็นการเปิดประตู และเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่ยังไม่เคยทำ สาม หิวกระหายการเรียนรู้ ทำตัวเป็นคนน้ำไม่เต็มแก้ว สนใจใฝ่เรียนรู้อยู่เสมอ ท่องให้ขึ้นใจว่าการเรียนไม่มีวันจบ ที่สำคัญต้องจดบันทึกสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปด้วย จะได้ไม่ต้องถามซ้ำในเรื่องเดิมบ่อยๆ และยิ่งหากได้ลงมือทำและสอนคนอื่น ก็เป็นอีกแนวทางในการเรียนรู้ได้รวดเร็วเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน สี่ ฝากตัวกับพี่เลี้ยง หาใครสักคนที่มีประสบการณ์มากกว่า อาวุโสกว่า และที่สำคัญเป็นคนที่เราศรัทธายกย่อง ให้เราฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับเขาไว้ เพื่อขอคำแนะนำเรื่องทั่วๆไปในองค์กร เช่นการวางตัวอย่างไรให้เหมาะสม การวางแผนความก้าวหน้าในชีวิตการทำงาน ห้า รักษาคำพูด ระมัดระวังอย่ารับปากไปทั่ว เมื่อรับปากแล้วต้องทำให้ได้ตามที่พูดไว้ เช่น บอกว่าพรุ่งนี้จะส่งงาน ก็ต้องส่งตามกำหนดเวลาที่ได้ตกลงกันไว้ ไม่ต้องให้ทวงถามหรือติดตามอีก หรือถ้าบอกว่าจะมาเข้าร่วมประชุม ก็ต้องมาตรงเวลาไม่ควรให้ใครต้องโทรตามอีก และที่สำคัญอย่าพูดให้ร้ายหัวหน้าหรือองค์กร อย่าใช้วิธีการพูดลับหลัง ถ้าอยากพูด ให้หาจังหวะและโอกาสดีๆ พูดคุยกันตรงๆด้วยเหตุและผลจะดีกว่า หก กล้าแย้งกล้าปฏิเสธ อย่าทำตัวเป็น yes man การเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นสิ่งที่ดี แต่ก็ต้องมีจุดยืนที่ชัดเจน อะไรได้ก็บอกว่าได้ อะไรไม่ได้ก็ต้องบอกว่าไม่ได้ ไม่ใช่เป็นไม้หลักปักขี้เลน โอนไปเอียงมาตามกระแสหรือคำวิจารณ์ต่างๆ การปฏิเสธคนไม่เป็นถือเป็นจุดอ่อนร้ายแรงที่ต้องเร่งแก้ไข เจ็ด รักงานที่ทำและทำงานด้วยใจรัก หากไม่สามารถหางานที่รักทำได้ ก็ต้องเรียนรู้ที่จะรักงานที่ทำอยู่ ถ้าทำทั้งทั้งที่ไม่รักหรือไม่มี passion ทำแบบขอให้ผ่านไปวันๆ เราไม่มีทางประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นให้เราถือคติอย่างง่ายๆเลย ถ้าไม่ได้ทำงานที่รัก ก็ต้องลองหัดรักงานที่ทำอยู่ สุดท้ายนี้อยากจะบอกคุณผู้ฟังทุกคนว่า หากวันหนึ่งคุณผู้ฟังได้มีโอกาสขึ้นเป็นผู้นำ คุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นผู้นำที่ได้ทั้งใจคนและงานผลงาน คุณผู้ฟังต้องเริ่มต้นจากการสร้างผู้นำรุ่นต่อไป ด้วยวิธีการเป็นผู้ตามที่ดีอย่างที่เราได้กล่าวไว้ข้างต้น หวังว่า อี พี นี้จะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ ที่ช่วยเร่งให้ผู้ฟังเป็นพนักงานที่ดีเยี่ยมได้นะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ